สวัสดีค่ะ ในวันนี้จะพาไปดูจุดฟาร์มผีเสื้อ Crystal Core กัน หลังจากอัปเดต patch 1.4 เข้ามา ก็ได้ปรับให้สามารถสร้างเจ้าเรซินอัดเม็ดได้เนี่ยจาก 3 อันเป็น 5 อันแล้ว การสร้างเรซินอัดเม็ดจะต้องใช้ของ 3 อย่างด้วยกันก็คือเรซิน 40 แต้ม Crystal Core 1 ตัว และทองอีกเล็กน้อย ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ในการสร้างมักจะหมดหรือมีไม่พออยู่บ่อยๆ ก็คือชิ้นส่วนของผีเสื้อ Crystal Core นั่นเอง นอกจากจะมีให้เก็บเฉพาะบางจุดแล้ว ยังเก็บยากอีก เพราะเจ้าผีเสื้อพวกนี้จะบินอยู่ตลอดเวลา เมื่อเข้าไปใกล้ก็จะบินหนีอีกต่างหาก เก็บยากเก็บเย็นเหลือเกิน เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดไหนสามารถฟาร์มได้ไม่ยาก และฟาร์มได้ทุกวันกันบ้าง ใต้ต้นไม้ใหญ่วิวไดให้วาร์ปมาที่เสา Statue of the Seven ที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หลังจากวาร์ปมาแล้ว ให้หันเข้าไปทางต้นไม้ใหญ่ หากในช่วงนั้นไม่ใช่เวลาตอนกลางคืน ให้ปรับเป็นเวลากลางคืนก่อน ตัวผีเสื้อ Crystal Core จะปรากฏออกมาในทันทีเลยตรง dungeon แห่งกูหยุน เมื่อวาร์ปมาที่หน้า dungeon ให้หันหลังไปทางลานกว้าง ก็จะเจอกับเจ้าพวก Crystal Core บินเต็มไปหมด นอกจากจะมีบินอยู่แถวลานกว้างแล้ว ให้วิ่งตรงไป แล้วก็กระโดดลงไปตรงชายหาด ก็จะเจอกับหนึ่งตัวที่บินอยู่ใกล้ๆกับพวกสลามหินนะคะ ตรง dungeon สระน้ำและถ้ำภูเขา เมื่อวาร์ปมาแล้ว ตัวละครจะหันหน้าเข้าหาทางประตู ให้วิ่งไปทางขวา แล้วจะเจอทางแยก แล้วให้ทำการเลี้ยวซ้ายเข้าไปในเขา ก็จะเจอกับเจ้าพวก Crystal Core เนี่ยบินเตี้ยๆอยู่ประมาณ 4 ตัว วิ่งเก็บได้ไม่ยากเลย ตรงแถวจุดวาร์ปเขาเทียนเหิง หลังจากวาร์ปมาแล้วให้เดินย้อนกลับเข้าไปในเขา จะมีหินแร่ให้เก็บอยู่2ฝั่ง จะแวะเก็บก่อนก็ได้นะ แล้วให้วิ่งเลยขึ้นไป ก็จะเจอกับพวกฮีบิคัส1กองก็จัดมันทิ้งให้หมดก่อน ตรงนั้นจะมีเสาคบเพลิงอยู่2อัน ให้ปีนขึ้นไปตรงหินบริเวณนั้น ก็จะพบกับถ้ำที่มีผีเสื้อเต็มไปหมดเลย และยังมีจุดเล็กๆอีกหลายที่ มีที่ละ 1-2 ตัว ไม่เยอะมาก แต่ส่วนใหญ่จะต้องปรับไปตอนกลางคืนก่อนนะ มันถึงจะปรากฏออกมา จบลงไปแล้วนะคะสำหรับจุดฟาร์มผีเสื้อ Crystal Core หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะสำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ และในตอนนี้ทางเพจ Razer Gold มีโปรโมชั่นเติมเงินในเกม Genshin ด้วยนะ เพียงแค่เติมเงินด้วย Razer Gold Pin ในหน้าช่องทางการเติมเงินของเกม กดเลือกที่ Razer Gold Pin จากนั้นก็เลือกราคาที่เราจะเติม และทำการใส่โค้ดของ Razer Gold Pin ลงไปให้เรียบร้อยเพียงเท่านี้ก็จะได้รับเพชรเข้าตัวเกมในทันทีเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ